มันจะขึ้นแล้วโกยรถโกยได้ขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมครับมีอีกเรื่องดีๆในการพัฒนาคนพัฒนาครูครับคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ที่ร่วมกับสถาบัน iMAKE Innovation ครับจะทำโครงการบ่มเพาะความรู้ด้านเทคโนโลยี ให้ครูและนักเรียนแก่โรงเรียนทั่วประเทศครับหลักสูตรวิศวกรรมระบบ IoT และสารสนเทศภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ร่วมกับ iMAKE Innovation สถาบันพัฒนาทักษะดิจิทัล เทคโนโลยีและการสร้างนวัตกรรมครับเขาจะทำโครงการ 400+ School Reinvent หรือโครงการบ่มเพาะเพื่อพัฒนาครูนักเรียนและภาคอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นโครงการอบรมครูในระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ เน้นการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล และเทคโนโลยี Upskill Reskill และ New Skill ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ให้ครูสามารถนำไปสอนนักเรียนได้จริง โดยพัฒนาเอกสารประกอบการเรียนการสอนดิจิทัลแพลตฟอร์มและสื่อต่างๆ ให้ครูนำไปใช้จนโครงการเนี่ยได้รับการตอบรับด้วยดีครับ มีโรงเรียนเข้าร่วมกว่า 400 โรงเรียนทั่วประเทศ ตั้งเป้าหมายให้เกิดครูที่มีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและ AI เพิ่มขึ้นอีกมาก ซึ่งจะเป็นผลดีต่อนักเรียนและนักศึกษาในอนาคต และในโครงการต่อไปครับจะเป็นการเข้าค่ายอบรมนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อเน้นเป้าหมายการเก็บ portfolio เลือกเรียนต่อในอนาคต หรือ Engineering Pathway นั่นเองครับ ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนมีความตั้งใจนะครับที่จะร่วมกันพัฒนาเยาวชนไทยในด้านเทคโนโลยี นี่สามารถสนับสนุนชุดสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่จะเข้าร่วมอบรมได้ ไปสามารถติดต่อติดตามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 023312729-30 หรือไปติดตามผ่านทาง Facebook iMAKE Innovation ครับ